ဝလာကေနီလာကေဟာလာကေပပွားပကွာတဲ့နော်နေရထီဒေါ်လာတာဒါလေးအဘရာတနီညာနေပကဟဖောဘရာ လူခေသနော်လူခေသတဲ့ညဒနော်ရေကမေမဖောကရနော်လေအဘပဲဟတူတော်လေတဲ့တော်လေနေရတဲ့ရေကမေမဖောကရလူခေသတဲ့ညဒ လူခေသညဒလူခေသညဒပခေအော်ကောအော်ကောမီတော်လေတဲ့တော့
เดี๋ยวเสื้อหลักเบี้ยกูนี่เด้อ
ဒီဆွဲလာတော့ပဲလေလေ ลูกเคซ่าเปิดเพล พอชอดกีเนาะ ဆွဲလာချောဘေဒီ ဘာတော့ကလော့ချောနာပပပဆွဲကွေတာဘေကူ
ป้านาเลยรอลูกหลานเขากัน
စင်ရတဲ့ထီအလေလေလာတဲ့အော်လက်တဲ့လာအတော့ဖို့တဲ့ခါဟင်ဖတ်တူနာကချိပွိုင်ကီလာနေ
ก็เลยรู้นี่ กลอกหลานน้องบอกเราซ่อนเอาไว้เลยกลัวนี่เด็ดที่
မဲလက်ကောလည်းနေဘာတင်ရအเจ้าလည်းနေလားနမနာ
အဘေဒီစဘေနေ
ကွာတော့တပကနာကျတယ်တိုင်မကကမိုးရ
เสื้อหลังนี่ฉี่
ပကရေဘာရတော့အခုဒါဘေပလောနာပပပနော်ရအလူခေသာဝီပွားနော် လူခေသာဖောတပိတညာပဘာနာကေအောဝီတမဘဖောဒဆိုအဝီလနော်ချေခါလီ
มีเสือปอมีลุยปอเนี่ย
นี่ละ
အဒိုရင်တော့လာပရီအဒိုရဝဲအလာဘဲလာအလာဘလဲလာဘ
ဝဲပေါ်လဲနော် ယမဆွဲလာပစဝစဝါလီ ယဆွဲလာပါဟဲအဝဲမနဲ့ လူခေသဝီလီနော် နေရတော့ဟဲအော်ကောမီလေတဲ့
ချရခမခါလီနော်ကဘလာဆို ဘယ်နဲ့လဲတော့ကျဲနော် လူခေသာ ဘယ်နဲ့လဲဤသားကျဲဘော ချုံမရကျဲ กระเบรกาโคลีเนาะ มาเคยดูละเบ
มาพี่รัก
มาตีเราเลยทีเจบาเคีย เฮกว่าละเมกลาระมาเนาะ กลาระลีเคเคดนมุนเคยดลี นว่าเซดว่าเปิ้นละละคิกตอนะมนะ
จะไปบ้าน
แก เนี่ย เปิ้นเราเลยเนี่ยเดินเพล
ก็อยากจะปลูกรู้อยาก เนี่ยเดี๋ยวที่เราได้กว่าวิธี
กำเบอร์แค่
นี่คือข้าวเดือด
ปรานวเซนมูระลี เวลาจูละจ้าละละนะ จอลลีมีลีนะเคเคบุมาอชญาอุที เมวีมาอัสกอมี ชรมคะ มาแล้วเนี่ยอุทีละนะเว้ยอ่ะ เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ต้องขอเลือกตั้งนี่เหรอเจ๋งเนาะ
Oranya utilin.
วันนี้มาเพื่อสิพ่อเราปก มีจอเจ๊มีพ่อต่ออย่างนั้นก่อนว่าบอเจ๊ เดี๋ยวเยอะเลยเนาะ
这边那里。
ညထီ
เดี๋ยวเราโจ มาเวรามือกันแค่ก่อน
มากันอยู่
ညတော့ညတော့ပေါ့ပေါ့ညထီလေနော်ဝလာတဲ့မာလာပါအဝဲမနေမူဝီတီဆိုနော်တဲ့အဝဲ
เซวะ
ပစေဝါဝေနမူရာချိုဝေနမူဘဘဘာတဲ့ယာလာဘာကောလီပပွေဘောတောလာလာနော်ပါတော့ချိုပဲနေ
นี่
တလောရပခလောရကေထိုဒေဒီချောဒီနော်
เปิดโทเดดีกาโดระหรอ
အာရစီ
ကွာလေချဒီရဒီဖ
အိုလူဘေလာထိုဒေဒီဟေထိုဒေနော်ဆဘဲမေလူဘေလာ
လူဘီ
လူဘီ
ညာဒီဝဲစပ
မဟာဖလနေမဟာဖလနေရဆဖလအဘလူဖလနမူနာရနော်မဆာတပစဝါတေရမကဝီယာ
ฮะ
တေရမကဝီယာ
เอามามา วินตีอันบาเดียว
อืม ที่ว่าเดี๋ยววันนั้นเราไม่ได้ใช้
เดี๋ยวเราโคตรเจ็บ
ဝါဘောဝါမီလီမီလီထင်းရ နမူညာဖလာဝိညာ
น้องมีหรอ
ชอดี ทอเดดี เตน่ะ ทอเดดีเกชอดีเกปาซอนเออใจเลยแล้ว
ညာဘညာဖူ
我嘛没来。
不不不，二了二了。
我让这个黑了嘛。
แต่นั่นเลยอยู่มาบ่เจ้าอ้อยวิ่งเนี่ยบ่ขาด
อ๋อเลยมีเยอะ
这个好看嘛？我那没
အော်တလေတော့ပါ
มีตี โมโตเตวิมาบ้า 好吧，微博。
บ่ขาดแล้วจ้ะนะ เลยไปก่อนบ่ มาก็ยังอะไร ลูกเขซ่าเดี๋ยวนี้เด้อ ไม่ลูกเขซ่าพอแต่โซคารายอบีไปก่อนบ่ ป้าแต่ตัญญานามีบ้านนะเก
ถ้าใจยานกันนี่
เดี๋ยวนี้หมดพอก็อยากจิบบ่ได้ไม่ปิไป
嗯嗯，别呀，别了。 qua là bùa em có cho anh biệt không?
我来念的。
วิตี จะอีเหล่าไอ้เจ๊เอาวิกว่า อืม
เอาเอา
ทอเดดิ เป่าทอเดดิละก็บอยอ่ะปี
ကဘာ
那不要这个你
ကဘာကလည်းကဘာကလည်းဘနညာတယ်
ဘဆု
ဘာလာဘဟာလိုက် <laughs> ဘဟာလည်းအိုချီချီ
เอ้เบบ้านไหนบ้างโอ้ยจีอะไร
没有没有这
那没有不对，二了没吧？
哎呀，跑呀跑都非常。
แต่แม่อาตาโอ้เดอาจูมีมา
สามโอ้ค่ะ
那可能没有把它原来光不要。
มีแม่มาสู้
哇，没地位。
แล้วหล่อหลอนลูกเ
是吧？
มาก็เลยดิ
那个妈把这来进还是玩多了的，
嗯。
你这看我们就那个，
มาบ่
我多了吧？我说个把的哈，够了。
嗯。啊，我来了来吧。
嗯，这样对吧？那我人家我不了，
ยังมา
人家给我了那好，这个人家我没得没哪个呢？
啊，给这个搞了你发现哩，我来两个嘛。
你到这里点吧。哎呀，没他这里，我呢，没找的，嗯。
你把那不会去不啊？
啊，别乱了，啊，算了，
啊，我不，
啊，不来，你要不过。
嗯，
来吧。
阿个把来土奥不大给吧，我平时们过没酒呢。
然后了，就那个。
嗯。
那好嘛，我有那么苦。那个那我个那个你苦黄没表现，你苦是不是？
那你把面地了，我突然老把这还地过了呢，我还地过走呢。
这不过他的，
阿达罗呢？了，他过看嘛过来，
你在跑过去努力了。
阿外都爬了。
我来做对关系了，
嗯，
你做对关系了，
对不？
你不能。
嗯，绿不？
啊，我来，
不是。
嗯，然后这里就不。
ที่บนนี่ที่บนเป็นเรา ไม่โอ้ตายหรอมาปี ก็มามาบอกคือที่มามาให้โยแกบ้านตัวกับรอตะบง บง บงบง
มามีเจ้
เนาะ
นี่โดนนี่นะจุดตัวบน ที่มันคือบ้านนี้ก็ไม่มีสิ่งบอก
ခုလေရလား
มาเพื่อมาฟังมาฟัง
ที่ตัววิ่งเนี่ยเราเยอะ
好像是都是啊，都是太落了也。
ตอนนั้นเรื่องมา
มันนี่ไปเลยไปวันพี่ดันจุนนั่นเลย
ดูแล้วก็ จะนอนมอง
ตัว
อ่ะวิดาจารย์นะ
เนี่ยเราเยอะ
แต่บ้า
อะไร
ตัวไปแล้วนะก็แล้วก็
เนื้อเดียว บอกเนื้อเลย
นี่มันมาไม่
มันเจ็บเหรอ
ใช่ไหม
มันจะว่า
โอ้ยโอ้ยมา
นี่เรา
มันเราด้วยมั้ง
ดีอ่ะ
นี่ปะ มอง ก็เอาเลยอ่ะ เอาลูกตาบอลูกตา
这嘛了不得呢？
喂，我都给他么的，不是，
多那么的，
我我我我我不了多替他。ยารู้ที่กระบะกู
ชวิโซ
เออนั่นก็เอาวิพูดกันแล้วลูกตา
มาล้อไปที่เวียเวน บอกกัน
ได้
No.
เจ้าพอ จ้า มาตามไม่ยอจ้า
จะออนมาเลย အမေဘာမေဘာလာလေ
那
没有二的干的吧？
啊。
เนี่ยกดดูกดดู อุตส่าห์ปูปูอ้อ พอมีเยจะอ้อมีเจดันพะโลราดิ บาสุนาราโร
他罗不样，我没来家里，那不办法。然后要给他们用用我按照，
哈，他说说啥呢？
我可能
那考完嘛，我给吧也。ตาเทียนอ่อนเลยบ้าง嘛？我推了。
အပလီ
我那他会改过下来的是，我不，
ရဟာ
他还有换
ဒီဘာမနာနာပွားလာ
嗯，我个是这些
ဒီဘာကြည့်နေမှာလေ
嗯，我是。
ကဲပပပပမအထေဘီလေးနော်အမအထေမီနော်ပွေခေတကားတကားတကားနော်ဒါကဲဘပကတိတော့ကဲလာဒါလည်းခိနော်ဒါချိဘလချိပွားပပပကွာတယ်ဝလာကွာရာဟိကိဟဘာလေလိုင်းမဲကတလိုင်းဘာမဲဝလာကွာသမ subscribe ပါတဲ့ကဲနော်ဒီလည်းသူထိဝိုက်တော့မအဲ့တော့ခတ်ညာကွဲကွဲတော်တာလည်းခိတော့ရွာချွဲကောတဲ့ဘိုင်ဘိုင်။